กราบสวัสดีด้วยนะครับผม เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกจุด buff ที่ มันมีขวด buff อยู่ตรงไหนบ้างนะผมเดี๋ยวผมจะวงให้บนแผนที่นะผมในคลิปนี้ นะผมบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้เวลาในการล่อนหาเครื่องบินหรือขับรถไปหาเนี่ยค่อนข้างนานนะผมเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับผมเรามาอยู่ในแมตช์กันแล้วเนาะโอเคขยายแผนที่เหมือนเดิมนะครับผมตามเทคนิคคลิปที่แล้วนะผมเดี๋ยวผมก็จะบินให้ดูเลยนะผม ผมจะบินยาวเลยนะผมเพื่อให้ดูในแต่ละจุดนะผมนี่ก็แคปหน้าจอไว้นิดนึงนะเอาไปใส่ตอนท้ายนะผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับวิ่งไปที่เครื่องบินก่อนนะผม จุดนี้เครื่องเมืองเนี้ยเครื่องบินก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะผม ขึ้นไปเลยนะผม บินไปนะผม เนี่ยสังเกตว่าเมืองไหนที่มี เนี่ยเมืองไหนที่มีแสงแบบเนี้ยครับผมส่องขึ้นมาเนี่ย คือเมืองนั้นเนี่ยจะมีขวดบัฟอยู่นะครับผม นี่คือเมืองแรกที่ผมจะพามาดูนะผม เนี่ยเห็นไหมเป็นแสงตรงนี้ไหมครับผม หน้าใกล้ๆกล่องแสงกล่องสุ่มปืนเนี่ยก็จะมีตู้ขวดบัฟอยู่นะผมสำหรับเมืองนี้เนี่ยเป็นตู้สุ่มนะครับผม มันจะสุ่มบัฟมา ส่วนเมืองนี้ก็ จะอยู่ในบ้านนะผมจะเป็นตู้สุ่มบัฟเหมือนกันนะผม และในจุดต่อมา คือเมืองฟาร์มนะผม เมืองฟาร์มเนี่ยก็จะเป็น buff เดิมนะผม คือคุณมากี่ครั้งอ่ะ buff ที่เมืองฟาร์มก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผม และจุดต่อไปเราไปดูกันเลยครับผม นี่ฮะเมืองต่อไปเนี่ยเมืองต่อไปที่ผมกำลังจะพาไปเนี่ยคือเมืองเนี้ยผมไม่ค่อยได้มานะ ผมไม่เคยมานะผมเมืองนี้ผมไม่เคยมาเอา buff เลย ผมไม่รู้ว่าเมืองนี้จะเป็น buff อะไรนะครับผม อันนี้เมืองนี้จะอยู่ในบ้านนะผมข้างในเลย คือคุณต้องฝ่า zombie เพื่อเข้าไปข้างในนิดนึงนะผมต้องเสี่ยงนิดหน่อย ถ้าอยากได้ buff เนาะ โอเคแล้วเราไปจุดต่อไปกันเลยนะครับผม จุดต่อไปจะอยู่ที่ผม mark นะครับผมเมืองนั้น เมืองทุกเมืองไม่ใช่เมืองที่มีรูปมรกตขึ้นนะผมถึงจะมี buff ไม่ใช่นะผม บางเมืองที่ไม่มีรูปมรกตเนี่ยก็มี buff เหมือนกันนะผม อย่างจุดต่อมาเนี่ยจุดเนี้ยผมมาเป็นประจำนะครับผม ในจุดเนี้ยก็จะ buff ก็จะสุ่มนะผม จุดนี้ buff สุ่มเนาะ และในจุดต่อมาที่ผมพามานะผม ในจุดข้างหน้าเนี่ย นะครับผมเห็นไหมว่ามันจะอยู่ในตัวอาคารนะครับผมนะในเมืองข้างหน้ามันจะอยู่ในตัวอาคาร อันนี้ก็ต้องฝ่าฝูง zombie เพื่อเข้าไปอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอโหมดตอนกลางคืนก่อนเนาะเดี๋ยวผมตัดให้เลยนะครับผม โอเคเช้าแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวขับรถไปเลยแล้วกันนะครับผม แง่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  ก็ในจุดเมืองฟาร์มก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม น่าสังเกตเห็นไหมเนี่ยแสง สีขาว ขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับผม มันจะเป็นจุดของกล่องสุ่มปืนนี่กล่องนี้นะผม มาเปิดหาปืนได้นะผมจะสุ่มปืนนิดนึง นะ ใครดวงดีก็ได้ปืนดีไปนะผม สำหรับตู้ตรงนี้ผมที่ผมบอกตู้เมืองฟาร์ม มันจะเป็นตู้นี้เสมอนะครับผมตู้ buff นี้เสมอ มาเมืองฟาร์มเมืองเนี้ยทีไรก็จะเป็น buff นี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็ในแต่ละเมืองที่มีแสงสีฟ้าที่ผมบอกเนี่ย มันจะมี buff อยู่นะครับผม และเป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ทำให้ทุกคนได้รู้จุด buff นะครับผมก็จุด buff เนี่ยมีหลายจุดเนาะบางที buff ที่หายากที่ทุกคนตามหาเนี่ย อย่าง buff damage นะผมแล้วก็ buff เลือดเนี่ยใน patch ที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะมา patch เนี่ย โหมด zombie ครั้งที่แล้ว มันจะมี buff 2 buff นี้อยู่นะผมซึ่งเป็น buff ที่ดีมาก แต่ในครั้งนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมี buff นี้หรือเปล่าอาจจะมี buff นี้นะผมแต่อาจจะเป็นในจุด ในบ้านนะผม นะ ก็อาจไออย่างในเมืองข้างล่างกับเมือง ที่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไอ้นี่ให้รูปให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วผมจะอธิบายนะผม อย่าง2จุดนั้นเนี่ยผมไม่เคยไปนะผม2จุดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุด buff 2 damage ก็ได้ แล้วก็อาจจะเป็น buff เลือดก็ได้นะผม หรือมันอาจจะสุ่มนะเพราะว่า2จุดเนี่ยเป็นจุดที่ผมไม่เคยไปนะผม แต่จุดที่เหลือเนี่ยผมเคยไปมาแล้วนะผม เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปแผนที่ให้ดูนะผม ว่าจุดไหนเนี่ยอีกจุดไหนบ้างที่ผมไปแล้วและผมสามารถบอกได้เลยว่าตรงนั้นเนี่ยมันสุ่ม นะครับผมหรือตรงนั้นเนี่ยมัน ล็อก buff ไว้อยู่แล้วนะผมเล่นกีตาร์เดินไปตรงนั้นก็จะเจอ buff เดิมนะครับผมผมจะเขียนบอกไว้นะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ท้ายคลิปก็จะมีรูปแผนที่แมปให้ดูนะผม โอเคนะผมก็แผนที่ก็มีประมาณนี้นะผม ก็ในจุดสุ่มเนี่ยก็คือผมไปตรวจสอบมาแล้วนะครับผม นะในส่วนของ Killer House เนี่ย มันจะอยู่ที่ชั้นแรกนะผมชั้นข้างล่างนะผมในโดมอ่ะมันจะอยู่ข้างล่างนะผม ข้างล่างบันไดเนาะ ตรงกลาง ส่วน เมือง อะไรแหละซ้ายล่างเนี่ยแหละผมเมืองซ้ายล่างเนี่ยที่ผมเขียนว่าไม่รู้เนี่ยคือไม่รู้จริงๆนะผม คือผมเข้าไปในบ้านหลังนั้นเนี่ยขึ้นมาชั้น2เนี่ย ผมเจอแต่กล่องสุ่มฮะผมเดินหาทั่วบ้านทั้งข้างล่างข้างบนเนี่ย ผมเดินหาไม่เจอครับผมหรือว่าผมตาฝาดก็ไม่รู้นะผมเลยไม่รู้ว่าเมืองซ้ายล่างเนี่ยไอ ตู้บัฟเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะผมเลยขอเขียนว่าไม่รู้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ไปเมืองซ้ายล่างแล้วเจอขวดบัฟเนี่ยฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะทำให้คนอื่นนั้น รู้ด้วยว่าขวดบัฟเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับผม นะก็เป็นจุดเดียวที่ผมหาขวดบัฟไม่เจอ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ตามแผนที่เนาะตรงไหนบัฟเดินตลอดก็จะเขียนไว้นะครับผม